กับบ่ายวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ เราก็ ถ่ายคลิปอ้อยเขียว อ้อยเหลือง อ้อยแดงไปแล้ววันนี้ก็มาพูดถึง อ้อยลาอ้อยขาวนะครับ ไม่ใช่อ้อยลาว อ้อยขาว อ้อยขาวในไร่เรามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกก็คือเนี่ยครับ ขาวนางนวลครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยขาวนางนวล เป็นอ้อยลำที่อวบน้ำดีลำเป็นป้องมันจะเป็นเหมือนข้อละรัดนิดนึงอะครับ คืออ้อยอวบน้ำจะดูง่ายๆ ก็คือข้อมันแต่ละรัดหนึ่งครับ อ้อยประเภทนี้จะอวบน้ำน้ำเยอะ พันธุ์นี้จะน้ำเยอะ แป้งก็จะเยอะมากครับ พันธุ์นี้ครับขาวขาวนะครับ แป้งเยอะมากเลย น้ำรสชาติดีครับ คั้นน้ำได้อร่อยมากนี่ ปลูกดูแลง่ายนะครับ นี่คือขาวนางนวลนะครับผม อีกขาวหนึ่งก็คือขาวมาดูครับ ด้านนี้ครับใกล้ๆ ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นี่ก็คือ อ้อยขาวไต้หวันครับนี่ครับอ้อยขาวไต้หวัน อันนี้ก็อ้อยอวบน้ำเหมือนกันครับ เป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยคั้นน้ำก็ได้เป็นอ้อยที่ชานนิ่มครับ เป็นอ้อยเคี้ยวก็ได้คั้นน้ำก็ได้ ปลูกก็ ค่อนข้างจะไม่ยากนะครับ ค่อนข้างง่ายนิดนึงง่ายเยอะแต่ก็ดี น่าปลูกครับ อันนี้ก็คั้นน้ำได้เยอะนะครับ เป็นอ้อยที่ชานนิ่ม อวบน้ำ ลำใหญ่ ผมจะลองดูว่าตอสองนี่มันจะใหญ่ขนาดไหน อ้อยแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ พอเวลาตอสองแล้วมันจะใหญ่มากเลย ตอนแรกก็คือรากมันยังหากินยังไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะลำไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่อันนี้ก็จะใหญ่แล้วครับ นี่เกือบเท่ากระป๋องกาแฟแล้วครับ นี่ขนาดตอแรกนะครับ ตอสองรับรองว่าใหญ่แน่นอน อันนี้คือขาวไต้หวันนะครับ ขาวไต้หวันแล้วก็ผมก็มีอยู่หลายกอครับ ตรงนี้มีอยู่14กอ4กอก็ได้เยอะอยู่ครับ ก็นี่ครับ แต่ละกอก็โอ้โหอวบๆนั่นนะครับอวบน้ำครับ เป็น ข้อละรัดนิดๆนะครับนี่ข้อรัด อ้อยอวบน้ำ ก็เมื่อวานก็เลยเอามาพรวนดินให้นิดนึง พอดูแล้วมันก็เริ่มจะ โตแล้ว พรวนดินได้แล้ว ที่เราพูดไป สองชนิดนะครับ ขาวมีขาว นางนวลกับขาวไต้หวัน เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันปลูกไว้คนละที่ครับอ้อยไม่ได้ปลูก ที่เดียวกัน เหลือนักนิดนึง ผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่าบางทีมันอยู่คนละที่เราก็ต้องเดินสักหน่อยนึงอ่ะไม่งั้นมัน ก็ถ่ายไม่จบนะ ขาวอีก นี่ครับอ้อยขาวสยามครับ นี่ครับอ้อยขาวเหมือนกันนี่อ้อยปลูกน้ำเหมือนกันนี่อ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยคั้นน้ำนี่ครับนี่คืออ้อยขาวสยามครับ เป็นอ้อยที่ปลูกง่ายปลูกดีครับตรงนี้เกิดงอกงามดี ทนแล้ง ทนน้ำท่วมดีตรงนี้ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง โรคแมลงเท่าไหร่ นะครับเป็นอ้อยที่ดี สุขภาพมันดีแล้วก็เป็นอ้อยที่ใบเล็กครับเป็นอ้อยที่ใบเล็กมากแล้วก็ไม่รกนะครับคือสางใบแล้วก็เดินสบายเลยครับอ้อยชนิดนี้ สวยงาม ตามร่องถ้าทำร่องปลูกดีๆพอมันสูงทั้งหน่อยหนึ่งก็ สางใบแล้วก็จะเดินคล่องเลยครับ สวยงาม อ้อยที่น่าปลูกมากๆอีกสายพันธุ์หนึ่ง อ้อยขาวสยามนะครับ มีขาวอะไรอีกเอ่ย ผมก็ลืมทุกทีเลยพอตอนแรกก็นึกได้นะพอนี้ก็ลืมก็ จำไม่ค่อยจะได้โอ้ มันเป็นอ้อยที่ขาวอะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ขาวอะ <laughs> อะไรมันขาวแต่มันไม่ได้ขาว มันก็อยู่ข้างหลังนะครับแต่มันยังเล็กอยู่พอดีว่าขาวมันเป็นขาว ไปดูก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ปลูกไว้น้ำมันท่วมก็เลย ชะงักไป มันคือขาว ตะเภาครับอ้อยขาวตะเภา แต่ดูคงไม่รู้เรื่องหรอกครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูก็ได้เดี๋ยวหาว่าผมไม่มี แต่มันยังเล็กมากเลยครับ ตัวน้ำท่วมชะงักงันไปเลยนี่ครับด้านหลัง ผมก็ไม่ได้เคยถ่ายเขาด้านหลังสักทีหนึ่งวันนี้เข้ามาหน่อย ว่ามันรกเพิ่งจะจัดการ ล้มอ้อยล้มครับ ก็เลยไม่ได้นั่นนี่ครับอ้อยขาวตะเภา เดี๋ยวให้มันโตค่อยถ่ายอีกทีนะครับนี่เขาปลูกไว้นี่เป็นอ้อยที่ลำใหญ่ครับอวบน้ำมันโดนน้ำท่วมมันเลยไม่โตเลยชะงักไปเลย นี่อ้อยเคี้ยวครับนี่คั้นน้ำก็ได้เคี้ยวก็ได้ชานนิ่มมากๆเป็นอ้อยไทยนะครับอ้อยขาวตะเภานี่เป็นอ้อยไทยโบราณ ถ้าสนใจก็รออีกสักหน่อยนะครับก็จะได้ ผมปลูกไว้20 กอครับนี่20 กอ อีกสักช่วงสงกรานต์นะครับก็ได้ ตัด ข้างหลังนี่น้ำมันท่วมครับ ก็เลยมันเป็นอย่างเงี้ยสภาพมัน ว่าจะเอาตอไม้ไผ่นี่ออก ไม่ค่อยได้เข้ามาด้านหลังนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะยังไม่ได้จัดการเลย นี่ครับก็จะจัดการเนี่ยเอาออกให้หมดเลยอ้อยล้มๆ ไม่สวยไม่งามก็เลยไม่อยากถ่ายนะครับ ก็เหมือนเจ้าของนะครับไม่หล่อก็เลยไม่อยากออกหน้าจอ ถ้าหล่อๆก็จะโอ้ไปอวดหน่อยนึงมันขี้เหร่ ถ่ายแล้วเขาก็จะหนีแทนที่จะลุกFC จะเพิ่มกลายเป็น FC ลดซะนี่ นี่ครับอ้อยล้ม ว่ายาวเกินอ่ะบางทีมัน 3-4 เมตรมันล้มกันระเนระนาดหมด ก็รอหวานน่าจะเอาไปคั้นครับมีลูกค้ารอแย่แล้วมันไม่หวานความหวานมันยังไม่ถึงอ่ะ ความหวานมันอยู่ที่14 บิตเมื่อผมวัดได้เมื่อวันคืน14 บิต ก็คงจะให้มันได้สัก16 17 บิตนะครับบริกนะบริกเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ผมก็เรียกบิตอย่างเดียวนะ อ้อย ความหวานอยู่ที่14 บิตตอนเนี้ย ต้องรอให้มันได้17 บิตเดือนนะครับก็จะไปคั้นก็คงไม่ไกลแล้วก็อีก3 บิตหนึ่งก็คงอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็คงจะได้อยู่ครับ ก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆเปื่อยๆไปแล้วครับผม รอบๆบรรยากาศมันก็ ไผ่ด้านหลังนี่มันบังแสงนะครับเนี่ย ค่อยๆเอาออกไปค่อยจุดว่าปลูกได้อ้อยได้อีกหลายกอเหมือนกันบริเวณนี้ นี่ก็ คือนี่ครับอ้อยขาวตะเภา อีกสักระยะหนึ่งนะครับก็จะได้ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ นี่ครับผมในนี้มันล้มมากๆผมก็ฟันไปเกือบหมดแล้ว ฟันไป เบิกใหม่เหมือนบุกเบิกใหม่เลย มันล้มมากก็หงุดหงิด อันนี้ก็สายน้ำผึ้งแดนใต้ครับยังไม่โต สายน้ำผึ้งแดนใต้ ตรงนี้มีอยู่40 กอ แล้วไปปลูกใหม่เพิ่มอีก ของเก่าก็มีอยู่ครับอ้อย แต่ปลูกคนละไร่ครับอีกคนละที่ ผมก็ไม่ได้ไปที่นู่น วันนี้ก็จัดการจัดวันนี้ดูก่อน จัดการ ขุดถางถากเรื่อยเปื่อย <coughs> ก็ตรงนี้เป็นมุมดีหน่อยนะครับอากาศจะค่อนข้างเย็นสบายไม่ร้อนเลยมายืน บางทีก็ ถางในนี้ก็เสร็จก็มานั่งตรงนี้ครับ บรรยากาศรอบๆไปครับ ทำคลิปก็ให้มันยาวๆนิดนึงอะนะบางทีก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะ ถ้าคนอยากดูก็ดู <laughs> ถ้าคนไม่อยากดูก็เลื่อนไปนะครับผม ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะก็มันก็ถ่ายแต่อ้อยนี่แหละ ชีวิตส่วนตัวก็ไม่มีอะไรน่าหวือหวาพอจะได้ถ่ายให้ดู ทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเป็น พูดแต่ความจริงอย่างเดียว เกือบจะได้แล้วอ้อยนี่เกือบจะหวานแล้ว บรรยากาศรอบๆครับ ก็พันธุ์นี้ก็ตัดได้นะครับใครต้องการนะครับอ้อยคั้นน้ำที่ว่า ดีมากๆนะครับดูที่ถ้าสำหรับบางคนแล้วเขาบอกว่าดีที่สุดเลยนะครับ สำหรับบางคนเขาบอกเป็นอ้อยคั้นน้ำที่อันดับ หนึ่งในใจเขาเลยครับอันนี้ครับ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเรื่อยๆอ้อยพันธุ์นี้เพราะว่า แถวนครปฐมอ่ะเขาโละหมดแล้วสุพรรณบุรี50นี่เขาปลูกไอ้ตัวนี้หมด ไอ้พวกนี้ลำมันสีแดงนะแต่เวลามันแก่แล้วสีมันก็เปลี่ยนอ่ะเล็กๆมันจะเป็นสีแดงๆอยู่ สายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์เอกลักษณ์มันก็คือมีร่องเหนือตาเนี่ยครับ เนี่ย ร่องเหนือตาเนี่ย พออายุมันมากๆมันออกเหลืองครับอายุพอคั้นน้ำนะออกเหลือง แต่ตอนเล็กนี่มันจะออกแดงๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามีกาบอยู่ก็เป็นอ้อย สีขาวๆหน่อยเนี่ยสีขาวเนี่ยครับนี่ ขาวๆพอลอกกาบสักระยะหนึ่งก็ เปลี่ยน สีแดง แต่พออายุมันแก่มันก็จะกลายเป็นเหลือง เหลืองสำหรับ เหลืองสวยงามอะครับ เหลืองอมขาวอะไรประมาณนั้นอะ ว่าคั้นน้ำได้อะก็อยู่ที่ไอ้อ้อยชนิดนี้มันอยู่ที่8 เดือนมั้งถึงคั้นน้ำน้ำจะเริ่มหวานนะเริ่มหวานนะครับ8 เดือนก็ใช้คั้นน้ำได้แล้ว แต่น้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ วันนี้ก็พูดเรื่องอ้อยขาวไป สี่สายพันธุ์ นี่อ้อยที่มันมีชื่อเป็นขาวเนี่ยบางที บางอย่างมันไม่ได้ชื่อแต่ลำมันขาวก็มีนะครับแต่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ดู มันก็ลำขาวแต่ว่ามันชื่อมันไม่ขาวครับ <coughs> ถ่ายตามสภาพที่มี คลิปคนดูก็น้อยลงน้อยลงทุกวันเนี่ยบางวันก็ดูไม่ถึง50 คนนะ ก็ถ่ายไว้งั้นนะครับ เรามีอาชีพเผื่อมีคนมา สนใจพันธุ์อ้อยนะครับเราก็ต้องถ่ายถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีใครรู้นะ ก็ทำคลิปไปตามยถากรรม คนดูก็แทบจะไม่มี บางวันนะถ่ายมา5 ชั่วโมงมีคนดูอยู่3 คน2 คน นี่อ้อยคือสุพรรณบุรี1ครับ สุพรรณบุรี1ก็ นี่ก็อ้อยนี่7 เดือนนะครับเนี่ย7 เดือนแล้ว จริงๆมันได้สัก8 เดือน9 เดือนก็น่าจะคั้นน้ำได้นะแต่มันอ้อยผมว่าอ้อยตัวนี้มันโตลำมันไม่ค่อยยาวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอก แต่มันกอเยอะแต่กอก็ใช้ได้อยู่ แต่ เรื่อง ลำก็ไม่ค่อยสูงค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยบิ๊กถ้าพูดถึงแล้วอ่ะ แต่ผมก็ปลูกไว้สำหรับคั้นน้ำนะ ก็ปลูกไว้ แต่ผมชอบที่สุดชอบทุกพันธุ์นะครับเราปลูกแล้วนะอ้อยอ่ะ แต่ข้อดีข้อด้อยแต่ละอ้อยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับมันมีข้อดีข้อเด่น ข้อเสียข้อ เหมือนกับคนน่ะมันจะรูปหล่อแต่บางทีนิสัยก็ไม่ดีก็ได้ไม่แน่นะก็หลายอย่างอยู่ ปลูกหลายสายพันธุ์มันก็รู้สึกได้ศึกษาอ้อยก็เหมือนคนน่ะแต่ละสายพันธุ์ มันก็มีอะไรที่แตกต่างมีข้อดีข้อด้อย กันไป อันนี้ก็เป็นอ้อยเบลลี่บุดด้าครับ ของคุณ ตุ๊กนะครับนี่ โตแล้วครับจะมาเอาก็มาเอาได้นะครับนี่ก็ปลูกได้แล้วถ้าใหญ่เกินนะมันจะ ถ้ามันใหญ่เกินมันเวลามันรากมันเยอะนะเวลาไปลงแล้วมันจะเฉา มันจะมีชะงักงันแต่ขนาดนี้ลงดินได้ ไม่ชะงักแต่พุ่งไปเรื่อยๆเลย นะครับ อ้อยที่ว่าโตเกินไปถ้ามันใหญ่เกินไปนะเราขุดไปรากมัน เยอะนะพอรากมันเยอะแล้ว พอเราไปลงหลุมใหม่มันจะชะงักงันไปช่วงนึงอ่ะ ไม่เหมือนกับอ้อยเล็กถ้าอ้อยเล็กแล้วมัน พอไปลงแล้วมันก็ไม่ต้องชะงักครับมันก็ไปเรื่อยๆของมันเพราะรากมันยังไม่เยอะนะ แค่ว่าความชื้นให้มันมีใน บริเวณนั้นที่เอามันไปลงแค่นั้นเอง ครับคลิปนี้ก็ได้14นาทีแล้วก็ถ่ายให้มันได้สัก15นาที ทำคลิปเอาคลิปละ15นาทีดีกว่านะ ส่วนคนจะดูไม่ดูก็ อีกเรื่องหนึ่ง ก็มาดูไปเรื่อยๆเปื่อยๆอันนี้ก็ชำอ้อยไว้ รอบๆทางนี้ก็รกมากเลยว่าจะเอาออก นะครับ ใครจะมาเที่ยวชมสวนก็โทรล่วงหน้าก่อนนะครับ ก็ได้มาดูใครอยากจะมาสวนผมนะครับมามีให้ดูให้ชม อ้อยเล็กๆก็เยอะ อ้อยเล็กอ้อยน้อย ยังไม่พร้อมเท่าไหร่หรอกจะขายนะแต่อ้อย มันก็มีหลายสายพันธุ์นะ อยากจะศึกษาเรื่องอ้อย แต่ละสายพันธุ์อ้อยไทยอ้อยต่างประเทศ เข้ามาคุยกันได้ครับ นี่ครับชม บรรยากาศ ก่อนปิดคลิปนะครับผม ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสนใจพันธุ์อ้อยก็ทักมานะครับผม สวัสดีครับ